ครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มา ประกบคู่มานะครับ เล่นกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ท่านที่มีชื่อว่าเบี้ย ไล่เรือนะครับโอ้โหเบี้ยไล่เรือเรือนะครับ เป็นตัวแทนของตำบลนะครับอ่าผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ครับอ่าหนึ่งสองสองสอง นะครับ เลขสวยครับโอ้อะไรกันเนี่ย สีขาวเปิดหมาก มาแบบนี้ อืม ไก่เก้าฟ้าก็วันนี้ก็จะมาได้ม้าโยงขวานะครับ ม้าโยงขวานะครับ รับทุก รูปนะครับ อ่ะมาครับอันนี้กระตาของคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้ จะเดินอะไรเดินเม็ดขึ้นมานะครับเดินเม็ดขึ้นมาก็ ไปครับขึ้นมาไปในตำแหน่งของม้าโยงขวา ไก่เก้าฟ้าก็จะเล่นโคนเทียมเม็ดนะครับ นะครับ โคนเทียมเม็ดก็เป็น ม้าโยงขวานะครับ signature ของอาจารย์ ปรมาจารย์เซียนป่องนะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปครับกินตัดเข้ากลางนะครับ แทงใส่โคนขึ้นไป รูปนี้ก็จะเล่นเป็นม้าโยงขวาโคนสุชาตินะครับ หรือว่าโคนเซียนป่องนะครับ เพราะตำแหน่งโคนทางซ้ายมือเราขึ้นสบายนะครับ จังหวะนี้เราปูเบี้ยคู่ขึ้นไปก่อนนะครับ สีขาวก็โยงขวาขึ้นมาเหมือนกันแต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรม้ามังกรหรือเปล่าครับนะครับ กินมากินกลับครับในตำแหน่งนี้ทิมไล่เม็ดก็ต้อง กลับครับ กลับบ้านเรานะครับรักรออยู่นะครับนี่นะครับ เพลงนี้เพลงนี้นานมากนะครับ หมุนโคนอ่าเราขึ้นขุนครับก็คงจะ เอาม้ามาวางไว้นะครับอ่ากลายเป็นม้าโยงขวานะครับของสีขาวนะครับ จังหวะนี้ ปูเบี้ยระเบิดขึ้นไปนะครับปูเบี้ยขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเอารีบเอาเรือไปกดเนี่ยเดี๋ยวขุนเขาจะหนีไปสักก่อนครับเดี๋ยวเขาจะ อย่ากระตกกระตากครับอย่ากระตกกระตากนะครับ จังหวะนี้ก็กินเอาเม็ดขึ้นไปยืนนะครับหมากของไก่เก้าฟ้าค่อนข้างที่จะสูงกว่าครับโดนกดนะครับ โอ้หลายชั้นนะครับ นะครับ และระเบิด เบี้ยขึ้นไปอีกนี่ หมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับมาสองลำเลยมาสองลำเลย มาสองลำก็ไม่มีปัญหาครับ นะครับจังหวะนี้ก็กดบ้างนะครับ กดมากดกลับ ไม่โกงนะครับไม่โกง โยนเม็ดขึ้นมาหรอครับ โยนเม็ดขึ้นมาก็กินกันครับนะครับ กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่ม้ามานะครับ มากินมาก็ม้ากินขึ้นไป ครับแลกหมัดกันไปเลยนะครับโคนมาเหรอ โคนมาก็ โยนโคนขึ้นไปอีกโยนโคนขึ้นไปอีกเราต้องการระเบิดหน้าขุดเอาเรือมาประกบคู่บ้างอ่า ก็มาครับแลกกันคนละหมัดนะครับดูว่าใครจะหนักกว่ากันนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เหลือม้ามันเหลือม้าคนละตัวครับกินเข้าไปนะครับ ว่าไงเอาเบี้ยมาก็ ยกม้าขึ้นไป ยกม้าขึ้นไปก่อนนะครับยกม้าขึ้นไปนะครับ หน้าเบี้ยนะครับหน้าเบี้ยของสีขาวนะครับ เราจะเอาม้านะครับม้าของไก่เก้าฟ้าออกไปอาละวาดมั่งนะครับเอาเรือมาต่อไม่เป็นไรครับเรายังไม่หิว ขยับเรือ ออกไปทางด้านปีกขวาหนึ่งตานะครับ คุมคลองเรือนะครับ อ่าคุมขุนไว้ก่อนนะครับอ่าให้แม่ทัดผมอ้าวกินจังหวะนี้เราเอาเรือเรือลุกนะครับลุกก่อน ได้จังหวะทีเดินหนึ่งทีนะครับเดินฟรีครับแล้วเราค่อยกินเรือนะครับ ถ้าเราเอาเรือกินเรือเราก็ยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เอาเรือมารุกก็โยนขุนไปอยู่ หน้าคนรุกอีกโอ้โหโยนม้ามาให้กินไม่กินนะครับถ้าเรากินไปปุ๊บเขาจะเอาเรือกินนะครับ แล้วก็มาค่อมเบี้ยเราม้าเราทำให้ม้าเราเสียจังหวะต้องถอยกลับไปผูกแล้วเขาก็จะดันเบี้ยมาอีกนะครับ จังหวะนี้เราก็หลบขุนไปเรียบๆนะครับ เขาก็อาจจะโยนม้าเอาม้าไปทางไหนเอ่ย นะครับน่าจะหมุนไปเพื่อไปจับกินเบี้ยริมนะครับอ่ามาจริงๆครับ จังหวะนี้เราก็กินก่อนครับกินก่อน กินก่อนไม่ใช่ร่อนแก่นนะครับอ่าก็มีเบี้ยให้กินอีกหนึ่งตัวแต่เรายังไม่หิวนะครับอ้าวรุกจังหวะนี้ครับได้ โคนฟรีหนึ่งตัวครับนะครับม้าเรายืนเก่งมากนะครับม้าแดงเราเป็นม้าเช็คเขานะครับอ่าม้าขาวก็กินเบี้ยริมไปนะครับจังหวะนี้รุกอีกหนึ่งทีได้ไหม ลงตกเจ็ดไปนะครับ เอาเรือกินเบี้ยนะครับ เรือกินเบี้ย ก็เบี้ยทางซ้ายมือก็ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ จะเอาเรือออกนะครับ เอาเรือออกอืม อ่ะเอาเบี้ยขึ้นไปก่อน จังหวะนี้เราเอาเรือม้าไปรุกนะครับ นะครับ ม้ารุก หนีไม่ดีนะครับหนีให้ดีนะครับม้ารุกอ้าวเจอม้ากลับมารุกอีกโอ้โหผิวไหวเหลือเกินครับม้าตัวนี้นะครับกินเรือครับกินเรือนะครับ กินเรือไปก่อนนะครับ ต้องคอยแตะหน้าจอครับกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ เบี้ยฝั่งขวามือเรายกให้ไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับก็แบ่งปันกันครับแบ่งกันบ้างนะครับ จังหวะนี้ก็ เข้าสู่ปลายกระดานแล้วนะครับ ขยับขุนเข้าไป ขยับเบี้ยมาครับขยับเข้าไปอีกนะครับอย่าให้โดนตารุกนะครับ เอาขุนลงมากัน หงายเบี้ย เอาเอาเรือมากักไว้ก่อนครับนะครับ เราจะได้หงายเบี้ยถ้าเราถ้าเราหงายแต่ทีแรกเนี่ยมันจะไปบังตาเรือนะครับหงายหงายเบี้ยครับ เกมนี้ก็ ถึ <coughs> งจังหวะตรงนี้แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับเอามาติดนี่ก็ต้องหลบหน่อยนึงนะครับ ไม่ให้ออกครับไม่ให้ออกครับ ดันขุนเข้าไปอีกนะครับ พยายามล้อมกรอบนะครับล้อมกรอบของคู่ต่อสู้ไว้นะครับ คู่ต่อสู้พยายามดิ้นครับเอาเบี้ยมาลุกกินเลยนะกินเลยครับ สรุปหมากนะครับเราสามารถบีบกินเบี้ยหงายได้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเอาเบี้ยรุกเข้าไป ตอนนี้ก็เป็นสู่เข้าสู่การหมดการไล่นะครับ ไล่บีบนะครับ เอาเบี้ยหงายเข้าไป นะครับ ต่อมาครับกินเลยครับกินเลย คู่ต่อสู้มาไล่กินโคนครับก็ หนีก่อนไหม หนีก่อนไปผูกเบี้ยไว้นะครับ อ่าหนีไปก่อนครับ ติดมาก็หนีไปก่อนครับอ่าผูกเบี้ยไว้ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณครับ จะกินเบี้ยเราขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปหงายเลยนะครับเป็นเบี้ย เป็นเบี้ยเทียมนะครับอ่า กักไว้ครับก็ขยับคุณเข้ามา หลบไปไหนไม่ได้นะครับหลบไปไหนไม่ได้ขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับเอาเบี้ยเข้ามากักไว้ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับหรือว่าทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมานะครับอ่ากดไลค์นะครับ ให้ไก่เก้าฟ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสวัสดีมีชัย สวัสดีครับ